สวัสดีค่ะทุกคนเป็นไงกันบ้างนะคะ ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ อาจารย์ก็เป็นห่วงทุกคนเหมือนตอนที่เราคุยกันครั้งสุดท้ายเนาะว่า ยังไงซะโควิดรอบสองมันมาแน่นอนเนาะแต่ว่ามันมาเร็วกว่าที่คิดนะคะ ก็ ต้องมาใช้วิธีการเรียนการสอนในรูปแบบของออนไลน์ด้วยวิธีนี้กันนะคะ ซึ่งสำหรับครูเองก็ ลำบากกว่าเดิมนะคะ สอนในห้องสนุกกว่าเยอะเลย ก็ได้เจอหน้าลูกศิษย์ด้วยนะคะ หัวข้อของวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของประชากรแล้วก็เรื่องของการสุ่มตัวอย่างนะคะว่า ในเรื่องของการ มันเป็นสิ่งสำคัญนะคะสำหรับในเรื่องของการทำวิจัยนะคะ ในเรื่องของประชากรและสุ่มตัวอย่างเนี่ยสิ่งที่เราควรจะรู้ในเบื้องต้นก่อนเลยนะคะก็คือ ในเรื่องของ คำว่าประชากรนะคะ ตัวประชากรนะคะ มีลักษณะที่มีความหมายก่อนอื่นเนี่ยเราเริ่มต้นที่คำจำกัดความก่อนนะคะว่า ประชากรคืออะไรนะคะ มันขึ้นอยู่กับหัวข้องานวิจัยของเราอะค่ะว่าหัวข้องานวิจัยของเราเนี่ยเรากำลังศึกษาเรื่องอะไรอยู่นะคะอันนี้ สิ่งที่เราศึกษาเนี่ย หัวข้อที่เราจะศึกษามันเป็นคนหรือมันเป็นสัตว์หรืออะไรก็ตามเนี่ยลักษณะนั้นเนี่ยเราเรียกว่าสิ่งมีชีวิตดังนั้นสิ่งนั้นนั่นแหละก็คือประชากรนะคะแต่พอนี้ถ้าเราลองดูตัวอย่างอันที่สองนะคะตัวอย่างอันที่สองเนี่ยคือการเปรียบเทียบอายุการใช้งานของเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะอันนี้ย่อไว้ในเครื่องหมายแบบประยานน้อยเนาะที่ผลิตในไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการศึกษาเนี่ยเราต้องการศึกษาอายุการใช้งานแล้วมันคืออายุการใช้งานของอะไรล่ะมันก็คือการอายุการใช้งานของเครื่องคอมดังนั้นเนี่ยเครื่องคอมพิวเตอร์ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะคะมันคือตัวหนังสือสีน้ำเงินในตรงนี้ดังนั้นเนี่ย สิ่งนี้แหละก็คือประชากรของเรานะคะวันนี้เราย้อนกลับมาดูในในประเด็นที่เราพูดไว้ว่าเราจะศึกษาเรื่องสิ่งมีชีวิต ดูตัวอย่างที่อาจารย์ใส่ไว้ให้ดูในสไลด์นะคะมันคือการสำรวจความคิดเห็นของข้าราชการต่อนโยบาย รัฐบาลเพราะฉะนั้นพอเราดูจากหัวข้อของงานวิจัยปุ๊บเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเราต้องการสำรวจอะไรเหรอเราต้องการสำรวจความคิดเห็นนะคะความคิดเห็นของความคิดเห็นเรื่องอะไรความคิดเห็นในเรื่องของนโยบายรัฐบาลและเราศึกษาจากใครล่ะคะก็คือศึกษาจากข้าราชการดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นประชากรของเราในที่นี้นะคะสำหรับหัวข้อนี้เนี่ยก็คือข้าราชการดังนั้นเนี่ยเวลาที่นิสิตดูหัวข้องานวิจัยจริงๆนะคะเวลาเราเห็นบทความวิจัยหรือหัวข้องานวิจัยเนี่ยให้นิสิตเริ่มที่จากหัวข้อหรือชื่อบทความก่อนถ้าชื่อบทความเขียนไว้ดีปุ๊บเนี่ยมันจะสะท้อนทุกอย่างอยู่ในหัวข้อนั้นๆเลยนิสิตสังเกตไหมว่าตั้งแต่ครูสอนในชั้นเรียนแล้วล่ะครูจะย้ำถึงความสำคัญของ ตัวหัวข้อนะคะว่าหัวข้อจะบอกทั้งตัวแปรนะคะว่าอะไรเป็น x อะไรเป็น y และในตอนนี้ครูกำลังจะบอกคุณอีกว่าหัวข้อบอกกลุ่มตัวอย่างด้วยนะคะแล้วก็บอกประชากรด้วยนะคะอันนี้ ตัวประชากรเนี่ยมันจะมีอยู่สองลักษณะนะคะ ประชากรในลักษณะที่หนึ่งเนี่ยคือเราทราบจำนวนที่แน่นอน เรารู้นะคะว่ามันมีใครบ้าง เช่นในตัวอย่างที่อาจารย์บอกเนี่ยก็คือจำนวนนิสิตที่เรียนใน section นี้นะคะ เช่น sec หนึ่งเนี่ยมีนิสิตอยู่สามสิบแปดคนอย่างเงี้ยค่ะ เรานับได้ถ้วนลักษณะนี้นะคะ เราเรียกว่า finite นะคะ หรือข้าราชการเทศบาลแสนสุขเรารู้นะคะว่าเทศบาลแบ่งออกเป็นกี่กอง และในแต่ละกองมีคนเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยเป็นลักษณะที่เราทราบจำนวนแน่นอนเราเรียกว่า finite population นะคะ หรือแม้กระทั่งข้าราชการอาจารย์ในสาขาการตลาดแล้วกันนะคะ อาจารย์ในสาขาการตลาดมีอาจารย์สมบัติใช่ไหมคะ อาจารย์วุฒิชาติ อาจารย์ธนพล อาจารย์ชลาพร ตัวอาจารย์ แล้วก็อาจารย์ธัญพร เพราะฉะนั้นมีหกท่าน อย่างเงี้ยค่ะ เราเรียกว่าทราบจำนวนที่แน่นอนหรือ finite นะคะ population อันนี้ในแบบที่สองค่ะ ตัวแบบที่สองนะคะ เราเรียกว่า infinite นะคะ infinite คืออะไร infinite คือเราไม่ทราบจำนวนประชากรที่แน่นอนนะคะ คือเราไม่สามารถที่จะ นับได้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าเราจะต้องเราจะนับได้มันต้องใช้เวลามากๆเลย เช่นนะ คนที่ กินอาหารเสริมหรือคนที่ หรือรถยนต์ที่ผ่านสี่แยกไฟแดงหน้ามหาวิทยาลัยบูรพาอย่างเงี้ยค่ะ คือมันไม่ทราบจำนวนที่แน่นอนหรอก เพราะว่ามันใช้เวลานับนานนึกออกไหมคะหรือมันอาจจะต้องมีการระบุให้ชัดว่าผ่านตอนไหนผ่านกี่โมงนะคะลักษณะนี้เราจะเรียกว่าไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน ตัวอย่างเช่น คนกินอาหารเสริมในชลบุรีอย่างเงี้ยนิสิตต้องเดินทุกบ้านเลย ในจังหวัดชลบุรีเพื่อที่จะสอบถามว่าใครกินบ้าง ซึ่งใช้เวลามหาศาล เพราะชลบุรีมันมีหลายอำเภอถูกไหมคะ และในแต่ละอำเภอก็ยังมีตำบลย่อยลงไปอีกอย่างเงี้ย กับตัวอย่างที่สองที่อาจารย์ยกให้ดูนะคะ ก็คือจำนวนผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ทำสีผมในจังหวัดชลบุรี เราก็จะ ต้องลงพื้นที่ไปหาอีก ซึ่งใช้เวลานะคะ ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า infinite นะคะ population หรือไม่ทราบจำนวนที่แน่นอน อันนี้ เเรามาดูในเรื่องของคำว่ากลุ่มตัวอย่างนะคะ กลุ่มตัวอย่างคืออะไร กลุ่มตัวอย่างมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งค่ะ เป็นแค่ส่วนหนึ่งของประชากรนะคะ เราเพราะทำไมเราต้องใช้กลุ่มตัวอย่างนะคะ เนื่องจากว่าบางครั้งในสิ่งที่เราศึกษาเนี่ยมันใหญ่มาก เพราะฉะนั้นพอมันใหญ่มากเนี่ย เราจะไม่มีโอกาสในการที่จะนำทั้งหมดมาศึกษาได้ เราจะต้องใช้บางส่วนนะคะ อย่างเช่น อย่างตอนนี้คนติดโควิดเนี่ยเยอะเป็นหลักล้านอย่างเงี้ยค่ะ เราไม่สามารถจะตรวจจากทุกคนได้หรือศึกษาจากทุกคนได้ เราอาจจะดึงเฉพาะบางส่วน หรือบางคนเนี่ยที่อยู่ในกรณีที่น่าสนใจหรืออะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ขึ้นมาเป็นกรณีศึกษาขึ้นมาเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งในในในสิ่งนั้นเนี่ยที่เราดึงออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวแทนที่ดีเลยแหละ ของทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราจะเรียกมันว่าประชากรนะคะพอเราเอาเฉพาะบางคนที่มาศึกษาปุ๊บเนี่ยบางคนที่ศึกษานั่นนะคะเราจะเรียกว่า sample นะคะหรือว่ากลุ่มตัวอย่าง ซึ่งโดยปกติเราไม่ได้เอามาอันเดียวนะคะ ดังนั้นเนี่ย sample ในที่นี้จะเป็นพหูพจน์เสมอนะคะก็คือ samples เติม s ด้วยนะคะ อันนี้พอเรามาดูว่าเมื่ออะไรล่ะที่เราจะบอกว่ามันคือตัวแทนที่ดีของประชากรนะคะตัวการที่มันจะเป็นกลุ่มตัวอย่างได้เนี่ยมันต้องเป็นตัวแทนของประชากรตอนนี้นิสิตมีสองคำในหัวนะคิดตามอาจารย์นะคะคือคำว่าประชากรกับคำว่าตัวอย่างนะคะอันนี้ถ้าสมมติว่า มันจะเป็นตัวแทนที่ดีของทั้งหมดอ่ะ มันจะต้องมีลักษณะแบบไหนนะคะอันที่หนึ่งเลยเนี่ยที่เราจะพูดถึงคือมันต้องมีขนาดที่เหมาะนะคะคือ เรา อาจจะมีประชากรใหญ่มากแล้วบอกอุ้ยนี่มันเป็นแค่คำตอบของคนกลุ่มเดียวเองอะไรเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันจะต้องมีขนาดที่เหมาะจำนวนหนึ่งอะค่ะซึ่งมีหลักการรองรับว่ามันใช้ในการอ้างอิงว่าเป็นคำตอบของทั้งหมดได้นะคะลักษณะนี้ค่ะเราจะใช้วิธีการทางสถิติเข้ามาช่วยที่จะบอกว่าตัวนี้มีขนาดเหมาะสมนะคะ กับ การเป็นตัวแทนที่ดีของมันเนี่ยมันจะต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ เราจะศึกษาเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคนที่เราเลือกขึ้นมานะคะเป็น sample หรือเป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันจะต้องมีอะไรบางอย่างอะค่ะที่มันเหมาะที่จะตอบหัวข้ออันนั้นแล้วเราถึงดึงขึ้นมานะคะ แล้วถ้าสมมติว่ามันมีลักษณะที่แตกต่างกันอยู่มากๆในกลุ่มประชากรนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวแทนที่มาจากทุกลักษณะที่เป็นไปได้ เช่นนะคะเอ่อเราเราสนใจเรื่องของการมีเพศเข้ามาเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยถ้าเราศึกษาเฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวเนี่ยคำตอบมันก็จะไม่ใช่ของทั้งหมดถูกไหมคะมันจะกลายเป็นคำตอบของผู้หญิง ดังนั้นคำว่าทุกลักษณะเนี่ยมันก็คือต้องมีทั้งผู้หญิงแล้วก็มีทั้งผู้ชายอันนี้กรณีที่เราคิดว่ามันเป็นเพศนะคะแต่คราวนี้มันต้องขึ้นอยู่กับหัวข้องานวิจัยของเราว่าไอ้หัวข้องานวิจัยของเราเนี่ยมันมันศึกษาในประเด็นไหนซึ่งมันมีลักษณะที่แตกต่างกันหรือเปล่า อย่างเช่นเพศอย่างเงี้ยมันมีแตกต่างกันโดยเพศอย่างเงี้ยหรือถ้าสมมติว่าเมื่อกี้เราศึกษาคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะคอมพิวเตอร์มันจะมีทางตั้งโต๊ะและมีทางโน้ตบุ๊กใช่ไหมคะแล้วก็มีอย่างแท็บเล็ตอีกเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นทุกลักษณะ เพราะฉะนั้นเข้าใจพอยต์นี้เนาะนะคะคราวนี้เรา หลังจากที่พอเราเข้าสู่หัวข้อเรื่องนี้ในเรื่องของการสุ่มตัวอย่างปุ๊บเนี่ยมันจะมีคำสองคำที่นิสิตจะต้องเจอเสมอนะคะหนึ่งคือคำว่าตัวอย่างนะคะหรือคำว่า sample นะคะกับสองคือคำว่าประชากรอาจารย์อยากให้คุณดูรูปนี้ก่อนนะคะรูปที่สองในสไลด์ต่อมานะคะนิสิตเปิดในชีตเลย ดูในรูปนะคะนิสิตจะเห็นว่ารูปด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเป็นแบบจำนวนคนที่ใหญ่มากนะคะ จำนวนคนที่ใหญ่มากเนี่ยมีทั้งคนสีฟ้าคนสีม่วงคนสีเขียวคนสีแดงคนสีดำนะคะเราจะเห็นว่าโอ้มันมีเยอะเลยถ้าทั้งหมดเลยเนี่ยของสิ่งที่เราศึกษานะคะเราจะเรียกมันว่าประชากรนะคะในบางครั้งเราจะเรียกมันว่า census ในบางครั้งเราเรียกมันว่า universe นะคะในบางครั้งเราเรียกมันว่า population แต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือคำว่าประชากรนะคะเวลาเราแทนตัวย่อในการคำนวณทางสถิติหรือในงานวิจัยนะคะเราจะใช้ตัวสัญลักษณ์เป็นรูป N แต่ว่าเป็นตัวใหญ่นะคะคราวนี้เวลาที่เราศึกษาเนี่ยบางทีอย่างที่บอกนะคะเราไม่มีเวลาที่จะลงพื้นที่เก็บข้อมูลทุกๆอย่างทุกๆลักษณะหรือทุกๆอันที่มีเนี่ยดังนั้นเนี่ยเราจะต้องเอามาส่วนหนึ่งอะแล้วมาศึกษานะคะเช่นเราก็ดึงมาเฉพาะไอ้วงสีชมพูเนี่ยแหละในวงสีชมพูมีทั้งคนสีฟ้าคนสีชมพูคนสีดำคนสีม่วงฟ้าอ่อนสีเทานะคะดึงมาในทุกๆลักษณะจำคำนี้ได้นะคะ กลุ่มนี้แหละค่ะเราจะเรียกเขาว่ากลุ่มตัวอย่างหรือภาษาอังกฤษใช้คำว่า samples นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นตัวแทนของประชากรคือมันดึงเอามามันดึงเอามาส่วนหนึ่งนะคะ เอ่อเราจะใช้ตัวสัญลักษณ์ว่า N นะคะอันนี้กลับมาที่สไลด์เดิม ในสไลด์เดิมที่เราพูดกันนะคะในเรื่องของการสุ่มตัวอย่างมันก็มีศัพท์อยู่สองคำก็คือตัวอย่างนะคะเอ่อกับคำว่าประชากรอ่าพอตอนนี้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะเราต้องมีประชากรก่อนนะคะตัวข้างล่างก่อนนะคะพอเรามีประชากรเสร็จปุ๊บเราถึงจะมีตัวอย่างได้ พอเรารู้ว่าเราจะศึกษาอะไรปุ๊บอย่างเช่นนะเราจะศึกษาคนที่ซื้อของในห้างสรรพสินค้าในชลบุรีเพราะฉะนั้นคุณต้องมีคนที่ซื้อของในห้างก่อนพอเรามีคนซื้อของในห้างปุ๊บเนี่ยคุณถึงจะมีตัวอย่างคือ N เล็กนะคะเอ่อถ้าอาจารย์เล่าให้คุณฟังง่ายๆนะคือมันคือกระบอกกระป๋องเซียมซีอะค่ะเราจะต้องมีกระป๋องเซียมซีก่อนนะคะในกระป๋องเซียมซีเนี่ยมันคือ population มันคือประชากรนะคะพอเรามีกระป๋องเซียมซีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เขย่านะถามว่าเราจะได้แฟนไหมหรือว่าแบบเราจะได้ เลื่อนตำแหน่งไหมหรือเราจะสอบติดไหมอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะพอเราเขย่ากระป๋องเซียมซีเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้คำตอบออกมาเป็นหนึ่งอันนะคะลักษณะนั้นหนึ่งอันเนี่ยที่มันหลุดออกมานะอันนั้นนะคือคำตอบจากพระเจ้านะที่เราจะแบบเอาไปอ้างอิงได้อันนั้นแหละเราเรียกว่า sample นะคะ อันนี้ทำไมอ่ะทำไมเราถึงต้องมีการสุ่มตัวอย่างนะคะเนื่องจากว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเอ่อมันมันใช้เวลาเยอะแล้วสมมติเมื่อกี้เราพูดถึงเอ่อกะบ้า การ เก็บข้อมูลอะไรสักบางอย่างของคนชลบุรีนะคะว่า คนชลบุรีคนไหนนะคะที่ทำสีผมบ้างเนี่ยเราต้องลงพื้นที่ทุกบ้านในจังหวัดชลบุรีเลยดังนั้นเนี่ยมันจะเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของเงินนะคะและเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของเวลาค่อนข้างมากมันเป็นข้อจำกัดอันนึงเลยค่ะที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถจะทำงานวิจัยได้หมดดังนั้นเนี่ยมันจึงต้องสุ่มตัวอย่างนะคะกับอันที่สองเนี่ยเวลาที่เราทำการสุ่มตัวอย่างดีๆนะคะมันจะต้องมีการใช้สถิติเข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้ถ้าเราวางแผนดีๆเนี่ยเรามีการใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นนะคะมีการประมาณความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันก็ทำให้เวลาที่เราใช้เฉพาะกลุ่มตัวอย่างเนี่ยมันก็แม่นแล้วดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องศึกษาทั้งหมดนึกออกปะศึกษาแค่น้อยๆเนี่ยมันก็มันก็แม่นแล้วอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่ามันจะต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นเพื่อได้คำตอบเหมือนเดิมอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นนะคะใช้กลุ่มตัวอย่างก็พอแล้วนะคะ เวลาที่เราจะสุ่มตัวอย่างนะคะเราจะดูจากประชากรก่อนนะคะว่าไอประชากรที่เราเนี่ย จะศึกษาเนี่ยมันเป็นใครอยู่ที่ไหนเราจะเข้าถึงได้ยังไงอ๋อเราจะรู้แล้วเนาะนะคะเพราะฉะนั้น step ต่อมาเนี่ยเราก็จะเริ่มกับกระบวนการแล้วว่าเราจะสุ่มตัวอย่างแบบไหนนะคะมากำหนดขนาดแล้วก็มาเลือกนะคะซึ่งในกระบวนการนี้อาจารย์จะบอกว่าถ้าคุณทำไว้ดีหรือคุณทำไว้แบบอย่างชัดเจนนะคะพอถึงเวลาที่นิสิตลงพื้นที่ลง field เก็บข้อมูลจริงๆเนี่ยอาจารย์คิดว่าคุณจะไม่มีปัญหาเลยคุณจะมีความชัดเจนมากนะคะ เอ่อพอเริ่มกระบวนการที่หนึ่งนะคะกระบวนการในการสุ่มตัวอย่างก่อน เวลาที่เราจะสุ่มตัวอย่างนะคะเราจะดูจากหัวข้องานวิจัยก่อนนะอ่าอาจารย์ให้คุณดูในข้อหนึ่งนะคะกำหนดประชากรก่อนว่าประชากรเป้าหมายที่เราจะศึกษาเป็นใครนะคะอันนี้เราหัวข้อของเราเนี่ยคือกลุ่มผู้บริโภคนะคะที่ใช้บริการหรือซื้อสินค้าจากห้างสรรพสินค้าในเขตจังหวัดชลบุรีคุณเห็นขอบเขตไหมคะขอบเขตของมันมันคือแค่เมืองชลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นระยองเนี่ยไม่ใช่ถ้าเป็นฉะเชิงเทราไม่ใช่กทมก็ไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยในหัวข้อเนี่ยมันจะบอกทุกอย่างเลยเวลาที่อาจารย์ย้อนกลับไปไม่ได้เกี่ยวกับกระบวนการนี้นะเว้ยคือย้อนกลับไปว่าเอ่อเวลาที่เราตั้งชื่อหัวข้องานวิจัยให้มันคุมๆหน่อยให้มันชัดๆมันจะเหมือนแบบนี้ทุกอันที่อาจารย์หยิบให้คุณดูเป็นตัวอย่างเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่ามันชัดมากนะคะแล้วมันจะทำให้เราไม่เขว คราวนี้จากชื่อเนี่ยมันบอกว่าคนที่ซื้อสินค้าจากห้างในเขตจังหวัดชลบุรีนะคะดังนั้นเนี่ย ประชากรในที่นี้คือคนที่ซื้อสินค้าในห้างไงใครก็ได้อาจารย์ใช้คำนี้เลยใครก็ได้แหละขอให้มันซื้อของห้างเถอะนะคะถ้าใครก็ได้ที่มันซื้อของจากห้างมันคือประชากรเราทั้งหมดอ่าอันนี้คือกับอันนี้คือกระป๋องเซียมซีถูกไหมคะอันนี้ตัวขอบเขตนะประชากรเราจะอยู่ไหนล่ะก็ในเมื่อหัวข้อเรามันบอกเขตจังหวัดชลบุรีไงดังนั้นขอบเขตของคุณก็ชลบุรีนะคะถ้านิสิตมาถามอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดเขาแบบเดินห้างในกทมมึงย้อนกลับไปดูหัวข้อเซใช่ป่ะว่าแบบเออหัวข้อมันใช่ไหมวะมันมันไม่ควรถามไหมเฮ้ออะไรอย่างเงี้ยนะกับตัวอันที่สองนะคะก็คือระยะเวลา ตัวระยะเวลาที่เราจะใช้ในการเก็บข้อมูลนะคะ เราก็ระบุของเราไว้เลยว่าเราจะเก็บมกราถึงกุมภาปี หกสิบ นะนะคะ ในช่วงนี้ อันนี้ อาจารย์เริ่มให้คุณลองเรียนด้วยคลิปก่อนนะคะ จนถึงสไลด์เมื่อสักครู่นะคะ แล้วเรามา feedback กันว่าโอเคไหม และหลังจากนี้เราก็จะเป็นสไลด์ต่อมานะคะ ว่าเราจะ จะเป็นคลิปต่อไปนะคะสำหรับในการสอนต่อทดลองดูนะคะ ว่าเราเรียนรูปแบบนี้ได้ไหม ที่เป็นคลิปบน YouTube นะคะ ถ้ารู้สึกว่าแบบเออไม่โอเค มันได้ยินแต่เสียงเห็นแต่สไลด์ จะ request การสอนสดโดยผ่านโปรแกรม Google Hangout Meet นะคะ อาจารย์ก็จะ set up ตัว ลิงก์ให้ แล้วก็พรุ่งนี้ก็เรียนกันตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ